TikTok ไม่แบนนะแจ็คเปิดให้เลยจากมือถือแตงโม
อ่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดฮะ
เปิดเลยค่ะ เปิดเลยค่ะ
แซนติดแซนติดเห็ดขี้เมาไม่ใช่เหรอ
เปิดเลยค่ะลูกบังเปิดเลยค่ะมีหลักฐานอะไรเปิดได้เลยหลักฐานที่บังเอามา
แล้วทำไมบังไม่เปิดน่ะทำไมบังไม่เปิดน่ะ
อย่า
เขา
ทำไมบังไม่
คิดนะ
จะเปิดได้ไงอ่ะ
เปิด
TikTok จะแบนกูจะเปิดได้ไง
ไม่บังอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าบังเอาหลักฐานมาจากไหนบังเอาหลักฐานมาจากคนที่ชื่อจากที่เป็นไอ้ขี้คุกที่มันในเนี่ย ส่งเข้าไปให้อาจารย์ปานเทพ ข้อมูลมั่วมันแต่งข้อมูลขึ้นก็ไปเชื่อมันอะไรใดๆก็แล้วแต่
ใช่ ใช่แซนพูดชื่อมาเลยไม่มีใครฟ้องแซนหรอกพูดชื่อมาเลย
นะ เอาเป็นว่ามันคือหลักฐานจากคนขี้คุก
เอาเอารับรองรับรองแซนไม่มีใครไม่มีไม่มีใครจะฟ้องแซนแซนพูดชื่อมาเลย
ซึ่งมันแต่งเรื่องค่ะ รู้ได้ยังไง ลุงอัจฉริยะที่เขาจ้องฟ้องกันทุกอย่าง
พอพูดปุ๊บก็บุ๊บเลย
หาว่าฉันเอาเขามาเปลี่ยนแต่น้องหมาซะเนี่ย
เรื่อง เรื่องเราจะคุยในไลฟ์นี้พี่อัจฉริยะเขาจะไม่ฟ้องแซนอ่ะรับรอง
นี่ค่ะ
อย่าเสี่ยง
เออแล้วทำไมทำทำทำไม
รู้แล้วที่ว่าของหลักฐานปลอมอ่ะมันไม่จริงมันแต่งขึ้นเรื่องอุปโลกฉันไม่ได้สนใจ
เรื่องอะไรอะแซน
ฉันไม่ได้ตามฟังทุกคอนเทนต์ที่ว่าพวก ใครแต่งเรื่องด่าฉันหรอกนะฉันไม่ทราบหรอกแต่แต่เอาเป็นว่าฉันรู้แล้วกันว่าใครเป็นคนส่งเรื่องให้อาจารย์ปานเทพเรื่องแต่งอ่ะ เรื่องแต่งขึ้นมาอุปโลกอ่ะปลอมอ่ะ
อ่ะ เรื่องเรื่องที่แซนนะเอาเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อน
อาแซนไม่ใช่บางแจ็คเอาง่ายๆเลยบางแจ็คถ้าบางแจ็คมีหลักฐานตามที่พูดทุกอย่างจัดการเลย
เปิด
พี่เฮเลน
ทำไม
เลย
พี่เฮเลน
ไม่ออกมาสักทีชาติไหนจะเปิดจะเปิดปางไหนอีบางอีบางแจ็ค
พี่เฮเลน ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้แจ็คคุยกับแซนอยู่พี่เฮเลนต้องเงียบก่อนนะ
อุ๊ย แม่แม่ใจเย็น
ไม่ไม่ไม่รำคาญ
อย่าเสียมารยาทอย่าเสียมารยาท
แม่แม่เดี๋ยวฟังเขาก่อนแม่
คือแซนรู้ได้ไงว่าแซนเป็นคนถ่ายรูปเองอ่ะแซนถ่ายเองมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ
อย่ามาถามเรื่องเดิมๆถ้ามั่นใจว่าเป็นลูกตัดต่อโอนเงินบางแจ๊กแค่นี้พอไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ไม่ไม่แซนต้อง
เออนับเงินเอาเงินมาโชว์นับ
เอาเงินอย่าง
บอกให้เรา
เลย
เดียวเงินพร้อม
มีต้นฉบับไหม
อะไรนะคะ
มีต้นฉบับไหม
เรื่องนี้เราไม่คุยกันละต้นฉบับมีสิคะ
มีใช่ไหม
โอนเงินก่อนบางแจ็คต้องโอนเงินจ้ะ
กล้า กล้าส่งต้นกล้าส่งต้นฉบับให้กับดีเอสไอไหม
ต้องมีเงินให้พร้อมนะคะ
ถ้าโอนเงินแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยบอกแล้วกันว่าจะให้ทำอะไรเนาะไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีจะมาบอกให้ทำเพราะตำรวจเขาทำหมดแล้ว
จะให้โอน อายกยกเว้นคนที่เป็นพวกเดียวกันน่ะอย่างเช่นพี่หนุ่มกรรชัยไม่เอาเอาคนอื่นคนที่เป็นกลางอ่ะให้ประชาชนตัดสิน
บุ๋มปนัดดาอ่ะบุ๋มปนัดดาบุ๋มปนัดดามา
ฟังคุยก็ได้
พี่เฮเลนพี่เฮเลนอย่าเสียมารยาทสิครับ แซนคิดว่าใคร
อ๋อกับบางแจ็คไม่จำเป็นต้องมีมารยาทค่ะ
กลางได้
บางเลือกมาเลย
ใครเป็นคนกลางได้
กับบาง
บางมั่นใจใครบางโอนเลยค่ะ
กับบางแจ็คไม่จำเป็นต้องมีมารยาทนะคะ
ไม่ไม่โอนเงินเนี่ยจะให้โอนไปหาใครอ่ะต้องเอาคนกลางสิ
ก็บางมั่นใจใครล่ะบางมั่นใจใครบางโอนได้หมดอ่ะ
เราเราให้ประชาชนตัดสินเลยว่าคนไหนที่คุณเป็นไม่เอาบ้านพระอาทิตย์ไม่เอาพี่หนุ่มกรรชัยไม่เอาใครที่แบบฝ่ายนี้หรือฝ่ายนู้นเอาเป็นคนกลางที่สุด
ข้อแม้เยอะดีเนาะแม่
แม่ที่พี่เรนพูดน่ะ
ฝั่งนู้นข้อแม้เยอะ
เออ
ไม่ได้ข้อแม้เยอะไม่ได้ข้อแม้เยอะให้ทุกฝ่ายสบายใจ
ดีเนาะ
ว่าโอนเงินให้คนนี้ใครชนะคนนั้นรับไปแค่นั้นอ่ะ
ทนายตุ๋ยดีไหม
โอ้ตายละ
เป็นกลางแล้วแม่
กลางมากเลยพวกเราพวก
คู่รักคู่รักของ
กลางมาก
เราทุกคนเป็นคนกลางอยู่แล้ว
แซน ฮะ
พวกเราทุกคนคือเป็นกลางมากพวกเราทุกคนไม่มีใครเอ็นเอียงเลย
กลางยังไงอ่ะกลางก็ทุกวันนี้ประชาชนเขาเชื่อแล้ว
อย่าอย่าอย่าใช้คำว่าประชาชนเขาไม่เชื่อนะบังแจ๊คมีแต่ควายเท่านั้นแหละที่เชื่อพวกบัง
โอ้ตาย
จริงๆคนเขาไม่เชื่อหรอก คนคนเขาคนเขาดูแล้วเขาคิดได้แล้วแล้วไอ้มุกเดิมอ่ะเลิกพูดนะว่าแบบประชาชนเขากินข้าวนะไม่ได้กินหญ้าไปหาปลาหาสารอาหารกินให้ครบห้าหมู่จะได้ไม่โง่
ตาย แซน เอาด่าประชาชนอีกเหรอ
ไม่ใช่ด่าคนที่เขาเชื่อบังไม่ได้ด่าประชาชน
เขาไม่ได้เชื่อเขาไม่ได้
เราต้องแยกกันนะคะ
แม่ค่ะแม่ค่ะ
เชื่อแจ็คคนเดียวนะ
อยากจะถามบังว่าที่รูปแบบรูปใช่ใช่รูปแม่แซนไหมรูปจริงหรือรูปปลอมรูปนั้นที่บังเอาออกมาเปิด
รูปไหนอ่ะ
รูปที่แบบที่มีคนใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก็แบบนั่งแบบ
อ๋ออันนั้นอ่ะ
แม่เองค่ะลูก
ใช่ค่ะ
รูป รูปของแซน
แม่เองค่ะลูก
รูปจริงหรือรูปปลอมคะ
ลูกจริงค่ะแม่
ตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะประเด็นตอนนั้นที่แซนถ่ายรูปนั้นแซนเมาแล้วเมาอะไรก็ไม่รู้แต่ส่งให้กับเพื่อนเพื่อน ถูกไหม
รู้
รูป นั้นแซนไม่เคยเอาไปลง
ดีเนาะ
รู้
รู้ดีกว่าคน
รูป
ไปเรื่อย
ถ่ายรูป
นั้นแซ
เรื่องตัว
เนาะ
นไม่เคยเอาไปลง
เอง
ในโซเชียลมีเดียของแซนที่ไหนเลย เอาเอาอย่างนี้แซนคือแจ็คอะมีข้อมูลเอกสารครบ แต่แจ็คไม่เคยเปิดให้เกียรติเปิดเลยเพราะว่าเป็นข้อมูลเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของแซนแจ็คไม่เคยคิดจะเปิด
ฉันรู้ว่าเอามาจากใคร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทั้งหมด
เปิดแค่น้ำจิ้มเล็กเล็กน้อย
รูปอาจจะจริงแต่ส่วนใหญ่คือปลอมค่ะเอามาจากคนที่ชื่อไอ้จักรทำไมฉันจะไม่รู้ รู้หมดเอามาจากใครคนที่ส่งข้อมูล
ไอ้จัก
ที่บาง
ให้ปานเทพไง
ที่บางพูดว่าแม่แซนแม่แซนแบบลาออกจากนิวซีแลนด์ไม่จริงนะคะไปเรียนต่อออสเตรเลียค่ะ
ฉันย้ายไปอยู่ต่อออสเตรเลียค่ะรู้ข้อมูลไม่ครบเนี่ย
อันนั้นอันนั้น
อย่าเอามาเที่ยวพูด
อันนั้น ถูกถูกไล่ออกจากโรงเรียนนั้นใช่ไหม
ฉันลาออกค่ะ พอดีเพื่อนฉันย้ายไปต่อที่ออสเตรเลียที่เพิร์ธ ฉันไม่มีสิทธิ์ย้ายโรงเรียนเหรอคะบัง
อืม
บางรู้ได้ไง
สมองบังไม่มีนะ
ย้ายย้าย
คะว่า
จะทำ
ยังไง
มาอยู่เชียงใหม่
จะเอาข้อมูลใครมาแฉต้องมั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องด้วยไม่ใช่สักแต่เอามาเปิดเอามาแฉไม่ได้ดูสี่ดูแปดเลยค่ะลูก
แล้วมีตำรวจลงไหม
ตำรวจอะไรลง
โดน
ตำรวจอะไรคะได้หลักฐานมาจากไหน
นักเรียนถูกจับไปร้อยร้อยสิบหกคน
อุ้ย
ไม่ทราบนะคะเรื่องอะไรอ่ะ
เอา ไม่รู้เลย
มันก็ถึงบอกไงว่าข้อมูลอ่ะต้องจริงก่อน
ใคร ไม่ใช่ข้อมูลที่โรงเรียน
มันไม่มีเกิดขึ้นกับกันนี่คะ
อันนี้อันนี้ข้อมูลที่โรงเรียนให้มาร้อยสิบหกคนถูกจับและถูกไล่ออกจากโรงเรียนและโดนส่งตัวกลับหนึ่งในนั้นเป็นคนแจน
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะ
และขาย
ที่มาเชียงใหม่ที่มาอะไรไม่จริงนะคะ
ขายกัญชามวนหนึ่ง ห้าเหรียญ
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงเลยค่ะไม่ทราบว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลมาเอาข้อมูลมาเปิดได้เลยค่ะเพราะว่าโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แซน
ดิฉันลาออกย้ายไปนิวและ
แซนมั่นใจใช่ไหม
ไม่ได้มาไม่ได้มาเชียงใหม่นะไปออสเตรเลียค่ะ
ย้ายไปนิวซีแลนด์ออสเตรเลียค่ะ อย่ามั่วนะคะ
ไอไอไอคนข้างบนอย่าแทรกเข้ามา อะไรนะแซน
แซนเป็นคนลาออกแล้วย้ายไปอยู่ออสเตรเลียไปเรียนต่อที่เพิร์ธค่ะเช็คข้อมูลให้ดีก่อนก่อนที่จะเอามามั่ว
เพิร์ธเพิร์ธที่ไหนนะ
ที่เพิร์ธค่ะบอกแค่นี้แหละค่ะจะไปตามสืบประวัติก็ไปตามดูให้ครบไม่ใช่ไปฟัง ที่คุกพูดมาแล้วก็มาเชื่อข้อมูลไม่มีอ่ะกลวงมากๆอ่ะเนาะ
เพราะว่ากูยืนมานานละ
แล้วแต่มึง
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ย เราควรเปิด พอเราเปิดแล้วเราต้องเปิดด้วยหลักฐาน
อืม
อืมมีใครขอเสริมด้วย ใครอ่ะ ไม่รู้จัก ขอโทษด้วยนะครับไม่รู้จัก
จะเก๊กหล่อทำไมวะ
อืม
มึงจะเก๊กหล่อทำไมวันนี้กูงงกับมึง
ตากูแดง
ไงไงไง
เห็นไหม สบู่เข้าตา
ใช่เหรอ
ใช่
มึงทำสบู่ตกเหรอ
คือ ไม่ สบู่เนี่ย สบู่เข้าตาแต่ของมึงอ่ะ
แล้ว
เขาทันเลย เมื่อวานอ่ะแป๊ะมึงไม่อยู่คุณหมอเขาเล่าเรื่องไอ้ ไอ้คนนึงอ่ะ ขาจากเลเนี่ยไอ้ขวดขวดนั่นอ่ะเขาเรียกอะไรกันอ่ะ
โลออน
ยาวๆอ่ะขวดยาวๆอ่ะขวดยาวๆอ่ะ
สารส้ม สารส้มเหรออะไรอ่ะ
โลออนแหละคนโลออนเนี่ย
ขวด โรลอนแต่ว่าเป็นขวดยาวๆหน่อยสมัยก่อนอ่ะ
ใช่ อ่าคนโลออนยาวๆไง
อ่า เอ่อคุณหมอเขาเล่าให้ฟังว่ามีผู้ป่วยมาที่โรงพยาบาล แต่ไอโรออนเนี่ยติดตูดเขา
อ๋อกูเข้าใจละอ๋อ
กว่าจะเอาออกมาได้โอ้โหลำบากมากตัวกูอ่ะบอกคุณหมอว่าอะไรรู้ปะ กูบอกว่าเอ้าคุณหมอคนนั้นเป็นแปรซะเหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่กูไม่ต้องใช้พวกนี้กูมีของจริงเจ๊
ไม่ ไม่กูนึกได้แต่แค่มึงอ่ะ
กูเอาเนี่ย
เพราะ เพราะคนที่เพิ่งเพิ่งกลับมาได้ก็คือมึงคนเดียวอ่ะ
ไม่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 แจ๊
สบู่ตกบ่อย
แล้วมีอะไรอีก แล้วมีอะไรอีก
อะ
แล้วมีอะไรอีก
เมื่อวานก็เพื่อนเธอมา
อ่ะสนุกเมื่อวาน ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
มึงก็มาไม่ใช่เหรอมึงก็มาไม่ใช่เหรอ
กูมาดู เพราะว่ามีคนเอาส่งใช่วางกูไปแอบดูกูยังพูดกับเพื่อนละเตาไหมคนละห้าร้อยเออกูได้เท่านี้ไหมเราพูดเลยว่ามันขึ้นไหมไม่ขึ้นมันไม่กล้าขึ้นหรอกมึง
เออ เออ แต่มึงเข้าไปดูอย่างกูอะให้ให้ moderator กูแล้วตัวกูก็ตรวจตอนแรกกูนึกว่าอวตารพอกูเข้าไปกดไปดูก็เออไม่ใช่อวตารมันเอง
ไม่ใช่ก็มันนั่นแหละเออ
เออ มันเอง แต่ <laughs> พี่บอกว่าจะเปิดอีกไหมบอกพี่จะให้เปิดมากกว่านี้มันจะมีที่ยืนไหมคุณหมอเบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนเหรอ
คุณหมอบอกว่าเขามาตามนัดแล้วไม่ต้องไม่ต้องเปิดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วแค่คริสเตียนเลบูแตงพอแล้วพอแล้ว
อืม
อ่า แต่อันนั้นแน่กูไปหามึงเก่งเนาะกูไปหามาจากไหนเนาะกูชอบมึงเก่งมากเลย
เออยอมรับเลยเก่งมากเลยไปหามาจากไหน สรรหาสรรหาไปหามาจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมี มีแบบนี้อีกเยอะ
มึงแอบชอบเขาใช่ไหมมึงก็เลยแบบไปตามหารูปเขา
เฮ้ยเข้าใจความหมายนี้ไหม
เออ
มี
กับใคร
ใครอะไรมึงอะ เพื่อรักมึงนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไม่รู้หน้าหล่ออีกคนหนึ่ง อยากจะดูไหมอยากจะดูไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะทุกคนทุกคนห้องนี้ห้องไหนห้องนู่นทุกคนรวมพลังอ่ะรวมรวมกันคนเข้ามาคนเข้ามาหาเรา กี่เอากี่กี่คนดี
ทำไม
เพราะจะเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียว
ฮะได้เหรอ
อ่ะ อ่ะเพราะว่าจะบินก็ให้บินทีเดียวเลยไงเอาสักห้าพันไป
เวลาบินนี่มึงบินคนเดียวหรือกูบินด้วยเนี่ย
มึงไม่บินหรอก อ่ะสักห้าพัน เอามาเลย ร่วมพลังเลยทุกคน เอาสักห้าพัน
เอาแล้ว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 
อ่ะ วันนี้สิบแปดบวกแล้วกัน
โอ้แต่ละคนบอกดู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 
อ่ะ
ใครบินสรุปถ้าเกิดไอ้แจ็คมันไอ้แจ็คมันบินใช่ไหม ใช่ไหมแจ็คบินคนเดียวเหรอ
ใช่
แว็บหนึ่งอ่ะมันมันน่าจะจับทันมั้ยไม่รู้ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้กี่คนแล้วของมันแจ็คอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เคยทุกคนฟังนะฝั่งฝั่งแจ็คอะเขาบอกว่าอย่าทำ คือผมอะจะไม่ได้เปิดรูปหน้าของไอ้แซนผมจะเปิดรูปหน้าของผู้ชายคนหนึ่ง
อ่ะโอเคโอเคทิ้งไอ้ทิ้ง
ที่แปซาถาม อ่ะจะไม่เปิดหน้าไอ้แซนนะไม่เปิด
โอเคไอ้ทิ้งไอ้ทิ้งไอ้ทิ้งอ่ะกดหนึ่งเลยทุกคนอยากดูก็กดหนึ่งมาดิ
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
อยากดูกดหนึ่งมาเลยเร็วๆ
โอ้